สวัสดียามค่ำคืนครับผมทุกท่าน พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาหาเห็ดยามค่ำคืนนะครับลองเปลี่ยนบรรยากาศดู เผื่อจะได้สัก สองแกงนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันว่า เกษตรไทภูจะ เจอเห็ดหรือไม่วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่นะครับ ก็ วันนี้กำลังเดินขึ้นเขาไปหา เห็ดอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนก็ลงมาจางๆนะครับหมอก เดี๋ยวไปดู ไปลุ้นตอนหาเห็ดกันครับผม เจอแล้วครับ จุ่มแรกครับจุ่มแรก เป็นระโงกเหลือง ระโงกเหลือง เห็นครับ สามดอก นี่ดอกหนึ่ง สี่ดอก ที่เหลือก็จะบานหมด จุ่มแรกครับจุ่มแรกหมานหมานหมาน นี่กำลังขึ้นเลย กำลังขึ้นครับ มาหาเห็ดกลางคืนครับวันนี้ เดินมา นานแล้วเพิ่งเจอนะครับ เก็บกันครับ สี่ นี่อีกหนึ่ง โดดเดี่ยวเลย ครับผม จุ่มนี้ห้าดอกสวยๆนะครับเห็ดระโงกเหลือง ลุยกันต่อครับผม เจอ เกือบ เดินเหยียบครับเกือบเดินเหยียบ นี่ บอ ส่องไฟไกลๆไม่เห็นนะครับเกือบเดินเหยียบ นี้สามดอก สี่ดอก ดอกใหญ่ๆขึ้นมานิดนึง ครับ สวยๆเลยจุ่มนี้สามดอก เก็บไปเลยครับผม ละโงกเหลืองอีกแล้ว มองไม่เห็นนะครับไกลๆหญ้ามันรกนะครับ เห็นดอกนู้นนะครับ เดินมาวางตะกร้าเกือบ เกือบทับ สามดอกนี้ เห็ดละโงกเหลืองขนาดนี้ครับกำลังพอดีนะครับกำลังแกงอร่อยนะครับ ถ้าเป็นไข่แล้ว มันจะ เล็กไปนะครับ ไม่เหมือนเห็ดละโงกขาวนะครับเห็ดละโงกขาวเป็นไข่ จะอร่อยเนื้อจะแน่นกว่านะครับ ดอกนี้ใหญ่กว่าเพื่อน สิบเข้าให้ ครับผม จุ่มนี้ก็ สวยๆอีกเช่นเคยสี่ดอก ลุยกันต่อครับใส่ตะกร้า ครับเพิ่งได้ แค่นี้ ดอกบานเยอะนะครับ เพิ่งจะได้ดอกจูม ลุยกันต่อครับเจอแล้วทุกคน นะครับตรงไฟ แล้วก็ ใต้โคนไม้ อาจจะ ในกล้องอาจจะไม่ชัด นี่ครับผม แล้วก็นู่น ครับ เหลือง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  เห็ดละโงกเหลืองครับผม เก็บกัน เห็ดละโงกเหลืองขนาดนี้กำลังดี กำลังอร่อยเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ครับ สวยๆครับจุ่มนี้สามดอก งามๆครับผม ส่วนมากละโงกเหลืองออกเยอะนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้หลายๆป่าเห็ดก็ออกเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆลอง เดิน เข้าป่าดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนน่าจะได้สักแกงสองแกงแน่นอนครับผม ครับผมจุ่มนี้ก็สี่ดอก ครับผมดูกันต่อครับ
เอาเลยก็หักขามันคืออีตันน่ะนะ
เจออีกแล้วครับผม เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับ ดอกใหญ่มากๆเลยนะครับดอกนี้ ขึ้นโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ดอกเดียว จัดการเลยครับผมดอกนี้สวยครับ นี่ ดอกใหญ่มากครับ เพิ่งเจอ ดอกแรกครับเห็ดระโงกขาว เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เจออีกแล้วเห็ดระโงกเหลืองครับผม เห็ดระโงกเหลือง อยู่โดดเดี่ยวอีกแล้ว หนึ่งไข่ นะครับไข่ขาว เป็นสีเหลืองออกมาเลยนะครับเห็ดระโงก ครับผมลุยกันต่อครับผม เจออีกแล้วครับผมเห็ดระโงกเหลืองบาน แล้วก็เป็นเห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลืองโดดเดี่ยวนะ บานแล้วเราก็เอานะครับยังไม่แก่เท่าไหร่ ยังแข็งๆอยู่พอกินได้ ส่วนเห็ดระโงกขาวเอาเจออีกครับมีไข่ หนึ่งสองสามนะครับ เรียงลำดับกันไปเลยนะครับ เห็ดระโงกขาวครับผม สามดอกใหญ่ๆ นี่ดอกนี้สวยนะครับ ดอกนี้สวย อันนี้เป็นรุ่นกลางอ้าวเจออีกนะครับ
โอ้ย หักหำดอกใหญ่ค่อย
ด้านหลังเห็นอีก นะครับเป็นหนึ่งสองสามนะครับสามดอก สี่ดอกบานนะครับ อ้าวเจออีกนะครับ เปิดไปก็เจอนะครับยิ่งเปิดยิ่งเจอ สรุปแล้ว จุ่มนี้มีห้าดอกครับนี่ตัวนี้ก็จะแก่สุดนะครับเริ่มจะบานแล้วนะครับระโงกขาวครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับหมานมากจุ่มนี้ห้าดอกครับผม เจออีกแล้วทุกคน ครับ นี่ ตัวนี้จะบานนะครับ ดอกบาน นี่ดอกจูม จูม ดอกบาน ครับผมดอกจูมสวยๆ จูมสอง บานเก่าครับไปแกง ชอบ บานครับ เอาไปแกงเอาไปแกง ถ้าคนเอาไปขายนะครับเขาจะไม่เอานะครับ ส่วนมากเขาจะไม่เอาดอกบาน ครับสำหรับผม แกงกินเองครับผมไม่ซีเรียส หาให้ทั่วครับส่วนมากจะอยู่เป็นกลุ่มนั่นไงนั่นไงนั่นไงเกือบเหยียบครับ นี่ เป็นไข่กำลังออก โดนกิ้งกือเอาไปกินก็มี ครับสองไข่ ถ้าเจอพยายามหารอบๆนะครับส่วนมากก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะครับเห็ดละโงก ครับ นี่ไข่ กำลังเป็นไข่เลย นี่ กำลังจูม นี่ครับผมสองไข่สวยๆพยายามหาดีๆครับรอบๆ นั่นไงนั่นไง นั่นไงครับ เห็นอะไรไหมเหลืองๆ นี่เสียดายครับ ตอนนี้บาน บาน บาน บานหมดเลยนะครับ โดนฝนเมื่อคืนเละเลยครับ โดนฝนเยอะก็ไม่เอานะครับ มันเละนะครับ จุ่มนี้ถ้ามาเมื่อวานนี้ ถ้ามาเมื่อวานนี้พอดีเลย มัน ตอนนี้มันบานหมดแล้ว นี่ใต้ใบ ใต้ใบโผล่ขึ้นมาก็ยังบาน ไม่เอานะครับมันเละหมด ครับเอาไว้ให้เป็นเชื้อต่อไป เดี๋ยวหา ดอกจุ่มๆไปลุยกันต่อครับ เจออีกแล้วครับผม ละโงกเหลือง กำลัง จูมกำลังจูม ดูครับกี่ดอกมาลุ้นกันกี่ดอก เพื่อนๆเห็นกี่ดอกครับผม ตอนนี้สาวเหมียวกำลัง จัดการนะครับเดินมาทั้งคืนเพิ่งเจอนะครับ นี่ตะกร้าเขา มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับเห็ดละโงกขาวนะครับเพียบเลยเน้น เน้นดอกใหญ่ครับเน้นดอกใหญ่ นี่เห็ดละโงกเหลืองนะครับมาลุ้นกันจะกี่ดอกนะครับผม สาวเหมียวกำลัง งัดทั้งงัดครับผม มาตั้งแต่ตีสี่นะครับจนสว่างนะครับเพิ่งได้
เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นนะครับ มากลางคืน ก็คือมาก่อนเพื่อนแค่นั้นนะครับ ไม่ได้เห็นเห็ดนะครับ ถ้ามาช้าเห็ดอาจจะหมดป่านะครับ เพราะขนาดเรามาเช้านะครับเมื่อคืนตีสี่ก็ยังเจอนะครับสามสี่คนนะครับอยู่ในป่า
โอ้ยขารุดจุดนี้
ครับผม กี่ดอกครับผม
ห้าดอก
ห้าดอกครับจุ่มนี้ เป็นละโงกเหลืองกำลังแกงเลยครับผม ไปลุยกันต่อครับ ครับดอกบานดอกบาน บานไม่รู้โรย สามดอก เอาไปแกงครับเอาไปแกง ดอกบานถ้ายังแข็งอยู่ก็จัดไปเลยครับ ถ้าเอาไปขายน่าจะขายไม่ค่อยออกนะครับดอกบาน ถ้าเอาไปแกงกินเองก็โอเคครับผม ไปครับลุยกันต่อ เจอละโงกขาว บานมาแล้ว เฮ้ย เจอหนึ่งลูกครับผมยังไม่บาน เห็นดอกบานแล้วก็ มาเจอดอกจูมครับผม จัดสิครับ นี่ ครับผม หาดีๆเผื่อมี คู่ ดอกจูมหนึ่งนะครับ ไหนเป็นดอกบาน บานจน เหี่ยวแล้วนะครับ นี่ก็บานมาเลย ครับ ไม่มีคนเจอ รู้สึกว่าจะเห็นเห็ดละโงกสองดอก จูมๆ ใช่หรือไม่ <laughs> โดนหลอกครับโดนหลอก <laughs> ลูกอะไรไม่รู้ โดนหลอกทั้งคืนครับนี่ เหมือนเห็ดละโงกมาก เอ๊ หลอกได้ หอมด้วย โดนหลอกทั้งคืนครับนี่ลูกอะไรไม่รู้ ลุยกันต่อครับผม โดนหลอกอีกแล้ว เจอแล้วครับผมละโงกเหลือง กำลังจูมๆเลยครับสองดอกครับผม จัดการเลยครับ สองดอกสวยๆครับผม ลุยกันต่อครับ นี่เจออีกแล้ว
เห็ดระโงกไข่เห็ดระโงกขาวแน่ๆนะครับใหญ่ขนาดนี้ นะครับนี่เพิ่งขึ้นเลยครับผม นี่ได้มาแล้วใหญ่มากเลยครับผมลุยกันต่อครับ
บรรยากาศเช้าๆ หมอกลงครับผม ป่าหาเห็ดของเรา หมอกลง เดินทางกันต่อครับหาเห็ด ยังไม่บรรลุเป้าหมายเลยวันนี้ลุยกันต่อครับผม อะไรเหลืองๆอะไรเหลืองๆ อืมอยู่อะไร โดดเดี่ยวเดียวดาย ระโงกเหลือง หนึ่งจูมครับผม ลุยกันต่อครับเจออีกแล้วครับ สองไข่สองไข่ ระโงกขาวสวยๆ นั่นอีกไข่หนึ่ง ไข่น้อยไข่น้อย สองไข่ครับสองไข่ครับ เจออะไรอีกแล้วครับเหลืองเหลืองเหลือง อืม ดงละโงกเหลืองครับผม ดงละโงกเหลืองครับผม นี่สอง หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก หกครับหก ดูดีๆดูดีๆ เอ็น เจ็ดแปดเก้าสิบ ว้าว มาแล้วมันอยู่เป็นหมู่ สิบ ลุย เก็บกันเลยครับ เดินจนเหนื่อย กว่าจะมีแบบนี้ให้เห็นนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ใช่เดินแล้วเจอเลยนะครับ จนสว่างเลยนะครับ จนสว่างเลยนะครับ นี่ก็งอกเหลืองครับ แบบนี้กำลัง สวยกินอร่อยนะครับ นี่ ผม ครับ นานๆเจอที จุ่มนี้สิบกว่าดอก สวยๆเลยครับ คนก็เดิน ผ่านมาเยอะนะครับแถวนี้ แต่ก็ยังว่าครับป่ามันใหญ่นะครับ ถ้า เดินไม่ถูก จุดมันก็ไม่เจอครับ ถึงคนจะมาเยอะ มันก็มีเห็ดที่แก่นะครับหลงเหลืออยู่ให้เห็น ครับ อันนี้หนึ่งดอก จุดนี้สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบดอกครับผม จุดนี้ จุดเดียว สิบดอกคุ้มเลยครับ ลุยกันต่อครับผม เจอ หนึ่งจูม ละโงกขาวครับ ข้างหลังอีกหนึ่งไข่ ลอดสายตาผู้คนไปได้ไงครับ มันต้องเห็ดละโงกขาวอย่างนี้ครับ แต่เจอแต่เหลืองเยอะ ขาวไม่ค่อยเจอครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกัน ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม นี่ครับผมสรุปผลงานของเราเช้านี้นะครับ ได้ประมาณ สองแกงครับวันนี้สองแกง สองคนคนละแกงสองแกงพอดีครับ เห็ดละโงกเหลืองก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ เก็บใส่ตะกร้าครับ สวยๆครับวันนี้ เที่ยวที่แล้วได้หนึ่งแกงนะครับมาเที่ยวนี้ ออก แต่เช้าตรู่หน่อยก็ได้สองแกงครับผม เห็ด
อันนี้ดอกแรกเลยเลย
ละโงกขาวใหญ่ๆ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวรีบกลับบ้านเดี๋ยว รีบไปแกง เห็ดละโงกกินครับรู้สึกหิวข้าวมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ ทริปนี้ก็พาเพื่อนมาสนุกสนุกนะหาเห็ด ออกตั้งแต่ตีสี่กว่าๆนะครับ ได้สองแกงใหญ่ๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปกลับบ้านกัน